นายนรินทร์ งาต้น ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลหัวฝาย อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ตำบลที่รับผิดชอบตำบลหัวฝาย มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมดของตำบลหัวฝายเนี่ยมี 2,456 ครัวเรือน ทุกปีมาก็มีประชากรเข้าไปเก็บผักเก็บอย่างนั้นน่ะ เก็บผักหวานอย่างนั้นน่ะ มีจุดคัดกรองของอยู่สองจุดในตำบลหัวฝาย คนเข้าป่าที่ว่าหาของป่าก็ต้องมาคัดกรองอยู่ที่ด่านนี้ก่อน เซ็นจื่อเซ็นอย่างเข้าไปก่อน มีห้าหมู่ที่เป็นหมู่บ้านไฟป่านะ มีหมู่ 3 หมู่ 1 หมู่ 4 หมู่ 12 และหมู่ 6 ทางอำเภอก็แนะนำอย่างให้รณรงค์นี่นะ ตั้งด่านคัดกรองคนเข้าป่าเข้าอย่างเนี้ย เขาก็ต้องมาเซ็นจื่อว่า เขาก็บอกว่าบ่หื้อเผาหื้อหยังนี่นะ เนี่ยแนวกันไฟของหมู่อนุรักษ์อย่างนั้นช่วยกันบางทีทางอำเภอก็มารวม ผมก็ประกาศเสียงตามสายอย่างทุกวันก็ว่าได้อะ ช่วงกุมภาน่ะ ถึงเมษาพฤษภาเนี่ยนะ 3 เดือน แต่ในบ้านนี่เขาบ่หื้อเผาอยู่แล้ว ป้ายไว้ตามจุดเข้าป่าเข้าอย่างนี้มีหมด ป้ายห้ามเผาอย่างนี้นะ ปรับก็เฮ้ออย่างนี้เฮ้อ เขาก็อันนี้เขียนไว้ท่านนี้เนี่ย ไฟป่าตอนที่ผ่านมาเนี่ย มันก็รุนแรง แต่ไฟป่ามันหนักเลยนะเนาะ ฮอตสปอตขึ้นก็หนัก แล้วก็เวลาเข้าไปถึงมันอยู่ลึก เข้าไปบ่ถึง ตอนเข้าขึ้นไปน่ะ ถ้าไปปุ๊บไปลึกไปเดิกก็เขาก็เสี่ยงก็ขึ้นไปบ่ได้ เวลาที่ใกล้ๆ เครื่องมืออุปกรณ์การอันนี้ดับเพลิงอะ มันก็บ่ฮ้อมนี่นะ คนได้มี กำลังได้มี ถ้าจะใช้ถังดับน้ำมาไปฉีดน่ะ มันบ่ตันอะ ถ้ามีเครื่องเป่าใบไม้นี่ เขาจะได้สกัดกั้นมันได้สบายอีหลีเนี่ย มันจะมีของ อบต. เปิ้นก็ซื้อมาไว้นะฮะ เวลาว่าเขามี เขาต้องไปยืม แต่บ่ตันก๋านนี่นะ บางทีเมื่อคืนเขาก็ต้องออกไปนี่ ถ้ามีเป็นของหมู่บ้านไผหมู่บ้านมานี่ ดี ทุกทีผมเอาถัง เอารถปิกอัพใส่ถังน้ำ 200 ลิตรนี่ ถังพ่นยานี่ช่วยได้ตวย แล้วตัวนั้นไปแยกใบไม้ได้ตวยเนี่ย ใค่หื้อตังภาครัฐเนี่ยช่วยงบประมาณ หมูกน้ำมันเนี่ย อุปกรณ์ดับไฟป่านี่แหละ เพราะมันขาดไอ้นี่ มีเครื่องเป่าลมอย่างพวกนี้ เรามีไฟฉาย มีอย่างตวยนี่ เครื่องช่วยทุนแรงนี่นะ